คนโบราณสมัยก่อนเนี่ยกว่าที่จะไปถึงสภาวะปิ๊งแวบของปัญญา ปัญญาเอาแค่ปัญญาในแบบใช้ชีวิตแบบว่า ใช้ชีวิตในแบบทำมาหากินเนี่ยเพื่อให้เรารวยเนี่ย มันก็ยังยากเกินที่มนุษย์ธรรมดาที่ไม่ฝึกฝนจะเข้าถึงได้
อืม
ดังนั้นคนที่อ่านคนที่ท่องตำราที่มีคำพูดว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดก็เพราะว่ามันเข้าไม่ถึงตัวเชื่อมต่อทางปัญญาเพราะมนุษย์ที่จะเอาความรู้ที่รู้มาไปใช้กับชีวิตจริงจนชีวิตจริงประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันต้องมีตัวเชื่อมระหว่างความรู้ในแบบมนุษย์ กับความคิดปิ๊งแวบ ทุกวันนี้เรามีคำว่าทิปใช่ไหมนั่นแหละถูกต้อง
<laughs> เที่ยวทิป
ความรู้ทิป
จะมีคำว่าทิปต่อท้าย
ความรู้ทิปอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ เป็นเรื่องจริงนะคำว่าทิปเนี่ย เกินกว่ามนุษย์ที่ใช้ความคิดจีอย่างเข้าไปถึง แต่ตอนที่มัน transfer แบบ เร็วยิ่งกว่า 5G เนี่ยวับเข้ามาเนี่ย รู้หมดเลยกระจ่างหมดเลย ประเด็นคือคนสมัยก่อนก่อนจะฝึกมาถึงขั้นนี้บางทีไปได้ตอนอายุ 70-80 ฝึกมาตลอดต้องฝึกหนักกว่าเรามากเลยแต่วันนี้นะคลื่นความถี่สิ่งแวดล้อมในระดับจักรวาลและโลกเรามันเปลี่ยน วันนี้เราถึงมี 5G ไง ตอนผมอยู่บ้านหลังเนี้ย ตอนเด็กๆเนี่ย มี 5G ไหม มีนะแต่มนุษย์ยังไม่รู้จักเอามาใช้งานไม่เป็นจริงไหมครับมันมี ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกและจักรวาลมันมีอยู่แล้ว แต่รอมนุษย์เข้าถึงภูมิปัญญาในการที่จะนำมาใช้เท่านั้นเอง แต่ตอนที่ผมเด็กๆ พวกเรายังเด็กๆเนี่ย 3G 5G มีหมดแล้วแต่ความเข้าใจที่จะเอาคลื่นความถี่นี้มาใช้มันไม่มี เหมือนอย่างไอน์สไตน์ไปค้นพบวิธีการว่าแสงเดินทางในจักรวาลหักเหทุกคนบนโลกก็งงหมดเลยว่า ไอน์สไตน์ต้องไปรู้เรื่องนี้ทำแปะอะไร เรื่องแสงเดินทางในจักรวาลและเกิดการหักเหเนี่ย แต่ตอนนี้เราใช้ความรู้ที่ไอน์สไตน์เข้าไปค้นพบและคนในยุคนั้นไม่รู้ว่าไอน์สไตน์ต้องไปรู้เพื่อประโยชน์อะไรวันนี้ GPS ในการเดินทางต่างๆใช้สูตรคำนวณที่ไอน์สไตน์ค้นพบเรื่องการ หักเหวงการเดินทางของแสง ในเขาเรียกว่าในปริภูมิของเวลา ทำให้การเคลื่อนที่ของเวลาของชั้นบรรยากาศนอกโลกกับการเคลื่อนที่ของเวลาในโลกเนี่ยมันเกิดการคลาดเคลื่อนกัน แสงจึงเดินทางหักเหเราไม่รู้ว่าจะใช้ประโยชน์ยังไงแต่วันนี้พอมี GPS เขารู้เลยว่าต้องใช้สูตรที่ไอน์สไตน์ค้นพบ มาทำให้การยิงดาวเทียมกับการระบุตำแหน่งรถยนต์บนพื้นโลกเนี่ย การหักเหของเวลาเนี่ยมันตรงกัน
อือฮึ
แต่มันต้องใช้เวลาอีกกี่ปีอะกว่าคนจะรู้เรื่องของจิตเหมือนกัน เรื่องของจิตก็คือว่าวันนี้ถ้าเราอยากที่จะมีชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จเนี่ย คือเราไม่รู้ ถ้าเรารู้ สำเร็จมั่งคั่งไปนานแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่คนทั้งโลกไม่รู้ว่าไอน์สไตน์ ทำอะไร แต่ก็เชื่อว่าไอน์สไตน์เป็นคนที่อัจฉริยะที่สุด แต่เราอธิบายไม่ได้ว่าไอน์สไตน์ทำอะไร ผมก็เรียนรู้เหมือนทุกท่านว่าไอน์สไตน์เนี่ย
<laughs>
เก่งที่สุด แต่เขาทำอะไรผมตอบไม่ได้ แต่ทำไมเราถึงเชื่อว่าไอน์สไตน์เก่งที่สุด เพราะคนรอบตัวไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ ที่รู้ว่าไอน์สไตน์ทำอะไร เขายกย่องคนคนนี้
ใช่แล้ว
เรายกย่องนักวิทยาศาสตร์ที่เรารู้ว่าเขาทำอะไร อย่างเช่น เรายกย่องเฮนรี่ฟอร์ด เรายกย่องอะไรนะ เอดิสัน เรายกย่องอะไรต่างๆ พวกนี้ แล้วถ้าสมมุติว่าคนเหล่านี้ไปยกย่องไอน์สไตน์ เราก็เชื่อตามที่คนคนนั้นที่เราเชื่อว่าคนนี้ต้องเจ๋ง
คือคน ใช่คือคนระดับโลกก็ยกย่อง
ในคอร์สจูนจิตกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล
อาชีภาพ
มีแบบฝึกหัดหนึ่งให้พวกเราทำคือหัวเราะ
อืม
หลายคน สารภาพว่า ในการฝึกกิจกรรมครั้งที่ผ่านมารอบล่าสุดเนี่ย
อือฮึ
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะหัวเราะเข้าถึงตัวตน เพิ่งจะหัวเราะได้เข้าถึงความสุข
อ๋อใช่ใช่
ไม่เคยหัวเราะได้มีความสุขอย่างนี้มาก่อน
<chuckles>
เข้าใจนะ ผมอยากจะบอกว่า ความรู้สึกที่คุณอยากจะร่ำรวยกันทั้งโลกเนี่ย มันละเอียดและลึกซึ้งกว่าการหัวเราะ คือถ้าเกิดว่า เราเกิดมาเรายังไม่เคยหัวเราะแบบหนำใจเลยเรายังไม่เคยหัวเราะแบบปลดปล่อยแบบมีความสุขจริงๆอ่ะ ไอ้คำว่าร่ำรวยที่เราไขว่คว้าหามันเนี่ยมันอยู่ลึกลงกว่านั้นไปอีก มันอยู่ลึกลงกว่านั้นไปอีกนับภาษาอะไรกับ การหัวเราะในแบบที่เราไม่เคยหัวเราะแบบเต็มปอดเนี่ยนะครับเราไม่เคยหัวเราะเต็มปอดเนี่ย
อู้ <laughs>
ความร่ำรวยที่มันลึกลงไปอีก เราไม่ได้ชิมมันแน่นอน ถ้าเรายังไม่รู้จักความสุขในระดับของการหัวเราะแบบเต็มที่ สภาวะของความรวย มันอยู่ลึกลงไปกว่านั้นอีก อ่ะแต่ไม่เป็นไร ถ้าเราคิดว่า เราต้องการแค่เงินในบัญชี 5 ล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน ถ้าชีวิตมันจบแค่เงิน คุณไม่ต้องหาสภาวะความว่ารวยแบบลึกลงไปกับเสียงหัวเราะก็ได้ แต่เราจะได้แค่เงิน เราก็อาจจะไม่เข้าใจชีวิต เวลาเกิดปัญหาเกิดวิกฤต ซึ่งมนุษย์ อยู่ท่ามกลางวิกฤตอยู่ตลอดเวลา เราจะไม่รู้วิธีแก้ เพราะเราเข้าไม่ถึงตัวที่เรียกว่าปัญญา ตัวที่เรียกว่าปัญญาเนี่ยมันทำให้การใช้ชีวิตเราเนี่ยมันง่ายขึ้น พอมันง่ายขึ้นชีวิตไม่ติดขัด มันเข้าสู่ที่ว่าสภาวะ state of flow
อื
พอมัน flow เสร็จปุ๊บเนี่ยจิตมันคล่องมันไหลลื่นมันเบาสบาย
ม
จิตมันก็ไหล ดิ่งลงจากสภาวะหัวเราะเต็มปอดมีความสุขเต็มที่ไหลลงไปไม่มีอะไรมาขัดขวางการใช้ชีวิตวันหนึ่งก็จะไปถึงตัวที่เรียกว่าความมั่งคั่งบริบูรณ์อิ่มเอมที่เราเรียกว่ารวย